สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2557 ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดทำระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลสำหรับใช้จัดเก็บข้อมูลรายละเอียดของนักเรียน ซึ่งกำหนดให้โรงเรียนในสังกัดดำเนินการเก็บข้อมูลปีการศึกษาละ 3 ครั้งคือ ข้อมูลนักเรียนภาคเรียนที่ 1 ข้อมูลนักเรียนภาคเรียนที่ 2 และข้อมูลนักเรียนสิ้นปีการศึกษา เพื่อถ่ายทอดความรู้และทำความเข้าใจกับผู้รับผิดชอบการจัดทำข้อมูลนักเรียนของโรงเรียนในสังกัด เกี่ยวกับการจัดทำข้อมูลนักเรียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2557 ซึ่งโรงเรียนจะต้องดำเนินการย้ายนักเรียนเข้า ย้ายนักเรียนออก รวมถึงการจัดทำข้อมูลนักเรียนจบการศึกษา การเลื่อนชั้นเรียน และการเพิ่มนักเรียนเข้าใหม่ โดยจะต้องดำเนินการจัดทำข้อมูลให้เสร็จสิ้น ภายในวันที่ 20 มิถุนายน 2557 สำหรับผู้เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการในวันนี้ ได้แก่ผู้ที่ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนละ 2 คน รวมผู้เข้ารับการอบรมจำนวนทั้งสิ้น 74 คน โดยใช้ระยะเวลาในการอบรม 1 วัน ในวันที่ 31 พฤษภาคม 2557 ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนพญาไทให้ใช้ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์เป็นสถานที่อบรมในครั้งนี้ ซึ่งคาดว่าจะทำให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความเข้าใจ และสามารถจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2557 ได้อย่างถูกต้องมีประสิทธิภาพ ทันตามระยะเวลาที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด